อี พี สี่มาแล้ว จากความเดิมตอนที่แล้วจะเป็นยังไงไปดูกัน
จะ
อย่าลืมกดไลค์ก่อนดูคลิปกันด้วยนะครับ
อ่ะให้ซื้ออะไรอ่ะ ผมขอซื้อนี่ก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โห มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้โห เก้าอี้อาบแดด เพื่อ โอ้ย โอ้พระเจ้าไม่นะ มันทำเงินไม่ได้ชั้นห้าทำเงินไม่ได้ แล้วอย่างนี้เราจะสร้างไว้ทำไม สระว่ายน้ำ โอ้โห โซฟา ไปเอาไอ้ไอ้นี่ก่อนดีกว่า เอาคนหนึ่งจุดห้าก่อนดีกว่า ไป สวย อย่างโกงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้พระเจ้า อย่างโกงบอกเลยอย่างโกง ให้ซื้ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด แพงก็แพง นะ โอ้โห มีชั้นเจ็ดหรือยังเอ่ย อยากได้ชั้นเจ็ดเพื่อมาทำเงินแล้ว มึงอะไรสองแสนอะไรมันแพงอย่างวะ ตอนนี้มีแค่ผมคนเดียวนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อไหร่ชั้นเจ็ดจะมาฮัลโหล หลังคาชั้นห้า What the fuck มาแล้ว ฮึบไปเลยครับถ้ามีหลังคาก็จะมีบันได เนี่ยชั้นห้า มา สองแสนแปด ไม่มีบ้านคลนสักคลนเดียว อ่า อุ้ยมีบันไดอย่างนี้แล้ว เย้ชั้นหกมาแล้ว ไม่มีตัวสร้างเงินเลย โอ้ จบ What the ให้กูสร้างอะไรเนี่ย โซฟาสำนักงาน คืออะไร เออ สองแสนสาม สองแสนสาม มา สรุปว่ามันสร้างได้แค่ ชั้นสาม หรอเงิน โอ้ มึงก็ไม่มาทีเดียวเลยล่ะ โอ้ยโต๊ะทำงาน ฉันอยากที่ได้ที่สร้างเงินน่ะ นายมีไหม หรือว่ามันสุดแค่นี้วะ มาอ่อนอัพเงินก่อน คนอื่นเขาปีนกันครับผมไม่ปีนนะผมมี ต้องใช้เป็นประโยชน์ มันก็ไม่ถือว่าโกงนะ เฮ้ย กูตาย What the fuck เฮ้ยมีรถว่ะ มีเสียงคนขับรถ วิ ผมลืมเอานี่มา ผมต้องไปเอาอันนี้มาก่อน นี่เอาอันนี้มา นี่มีคนมาแล้ว เอ๊ะทำไมมันสร้างเร็วจังวะ ฮะ มาตอนไหนเนี่ย เฮ้ยมันมาสองคน เชี่ยมาสองคนว่า อาตายโง่เฮีย ดูบ้านพี่ซะก่อนน้อง เยสตึงจัดอ่ะ ไอ้เชี่ยมาสองคนอย่างโกงแป๊บเดียว วิตรงนั้นก็มี มึงดูกูไอ้เหี้ยดูกู มันเล่นอย่างงี้ มันเล่นอย่างงี้น้องเออ ไปบักบัก นี่ มันขึ้นอย่างนี้ครับ ดูเจ้าถิ่นเล่นน้องรถถิ่นเล่นเนี่ย นี่ แล้วก็อัพครับฮัลโหล What the fuck เก้าแสนครับ มา โอ้โห โอ้โห บันไดชั้นเจ็ดอ่ะมาละ มีแววละ มีแววละ อ่ะ ซื้ออะไรอีกอ่ะ โอ้โห เก้าอี้อาบแดด แค่เนี้ย What the fuck ซื้อลิฟต์ก่อนเลยละกัน มา ซื้อลิฟต์ซื้อลิฟต์ซื้อลิฟต์ สวย มันตันแค่นี้ใช่ไหม เนี่ยชั้นเจ็ดละผมเล่นตันแล้วเนี่ย อาอาบดงอาบแดดแล้วเนี่ย ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ อือฮึ โอ้โห มันตันแล้วว่า หึ อันตคา รถที่หรูที่สุดเหรอ ไหนไปเยี่ยมชมบ้านคนอื่นหน่อยสิ สวัสดีครับ ไหนทำอะไรกันเอ่ย โอ้ ทำถึงชั้นไหนกันแล้วครับเนี่ย อุ้ยดูดูหลังนี้ดีกว่า เป็นชั้นไหนแล้วครับ สวัสดี ฮัลโหล อือหือแปดแสน <laughs> อะไรวะน่ะเฮลิคอปเตอร์ล้านหนึ่ง โอ้โห นะเอาเฮลิคอปเตอร์มาเลยแล้วกัน แปดแสน โอ้โหคลิปนี้โคตรยาวยาวกว่า อี พี หนึ่งอีก งั้นเอาไว้คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
เอาละเอาละนะฮะ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะฮะชั้นเจ็ดก็จะมีเครื่องบินนะฮะ เครื่องบินนะฮะ จะมีเร็วๆนี้นะฮะก็คือน่าจะขับได้เร็วๆนี้ ก็ไม่มีอะไรสร้างแล้วนะฮะ มีแค่นี้นะครับผมส่วนชั้นที่หกก็น่าจะมีประมาณนี้ ไม่มีลิฟต์นะชั้นหก ลงมาชั้นห้าถึงจะมีนะฮะ แล้วจะมีพวกนี้อันนี้คือผมซื้อหมดแล้วนะ ซื้อหมดแล้วไม่มีให้อัพแล้วนะครับ ลงมาชั้นสี่ ลงมาชั้นสี่ก็มีพวกยิม แล้วก็ตัวทำเงินนะ ไม่มีอัพแล้วนะครับผม แล้วก็ชั้นที่สามมาเหรอคืออะไรวะ ชั้นที่สามจะเป็นโซน อ่านหนังสือมากกว่านะ มีสมุดหนังสือเยอะแยะเลยนะ โซนห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำเอ้ยใช่ปะ ชั้นที่สองก็สร้างหมดแล้ว นี่จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่า ใช่ ส่วนชั้นที่หนึ่งก็ซื้อหมดแล้วมีรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์ นี่ก็สีเหลืองสีแดง เงินก็เหลือๆไม่ต้องเติมอ่ะ เนี่ย อัพเต็มแล้วนะโอเคงั้นเราขึ้นไป reset กันเลยดีกว่า การเกิดใหม่คำเตือนสกรสกรสกร reset boost หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็กซ์ ไป ว้าว ไม่มีแล้วครับผม จบแล้วนะฮะ จบแค่นี้นะครับผมบ้านจากที่ ต้องสูงนะก็เหลือแค่นี้เนี่ย ก็คือเริ่มต้นใหม่นะครับผม มา โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ